ในยุคที่การลงทุนหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ไม่ได้ตอบโจทย์นักลงทุนเสมอไป หลายๆคนจึงวิ่งเข้าหาการลงทุนที่มีความเสี่ยงที่ต่ำกว่า และให้ผลตอบแทนสม่ำเสมอ และด้วยความที่อสังหาริมทรัพย์เป็นสินทรัพย์ที่ราคาสูง ใช้เงินลงทุนเพื่อจะได้เป็นเจ้าของเยอะ มีลูกค้าเฉพาะกลุ่ม ซื้อง่าย ขายยาก และที่สำคัญ เราจะแน่ใจได้อย่างไร ว่าอสังหาที่เราเข้าไปลงทุนนั้นดีพอ ตลาดหุ้นไทยนั้นมีหน่วยลงทุนที่เรียกว่า Reit หรือ Trust เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ โดย Reit นั้นมีลักษณะคล้ายกองทุนที่มีทรัพย์สินเป็นอสังหาริมทรัพย์ ใช้เงินลงทุนไม่เยอะ ก็สามารถลงทุนในอสังหาได้ เพื่อรับค่าเช่าโดยไม่ต้องจัดการเอง แถมยังซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ได้ง่าย เหมือนซื้อหุ้น ตัดปัญหาเรื่องสภาพคล่อง โดยกอง Reit จะมีรายได้ค่าเช่าจากอสังหาริมทรัพย์ที่กอง Reit ลงทุน และจ่ายผลตอบแทนแก่นักลงทุนในรูปแบบของเงินปันผล ทำให้เราแน่ใจได้ว่าจะมีรายได้จากปันผลเข้ามาสม่ำเสมอ ซึ่งปัจจุบันหลายๆบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ ได้มีการขายอสังหาริมทรัพย์ของตัวเองเข้า Reit ทำให้เราสามารถเลือกลงทุนได้เฉพาะสินทรัพย์ที่เราชื่นชอบ เช่น โรงแรมหรู หรือศูนย์การค้าดังที่ใช้บริการอยู่ประจำ อย่างที่ทีน่ามาเดินเล่นที่นี่เนี่ยนะคะ ก็คือเซ็นทรัลพระราม สอง ค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นหนึ่งในศูนย์การค้าที่อยู่ภายใต้การดูแลของ CPNREIT เช่นกันนะคะ ซึ่งการที่บริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนหรือว่า ซี พี เอ็น เนี่ยนะคะ มีการขายอสังหาริมทรัพย์ในมือให้กับกอง Reit เนี่ยก็ถือว่าเป็นวิธีการหาเงินทุนก้อนใหญ่ค่ะ เพื่อนำไปพัฒนาโครงการใหม่ๆอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะคะ ซึ่งสำหรับในมุมของ CPNREIT เองเนี่ยก็จะได้สิทธิในการเช่าพื้นที่อย่างศูนย์การค้าแบบนี้เนี่ยนะคะ และเราในฐานะที่เป็นผู้ถือหน่วยลงทุนของ CPNREIT ก็จะได้เป็นเจ้าของสิทธิในการปล่อยเช่าอสังหาริมทรัพย์ของกลุ่มเซ็นทรัลพัฒนานั่นเองค่ะ และแน่นอนนะคะว่าถ้าพูดถึงศูนย์การค้าอันดับต้นๆในใจคนไทยก็คือศูนย์การค้าเซ็นทรัลเนี่ยแหละค่ะ ที่บริหารงานแล้วก็พัฒนาโดย ซี พี เอ็น นะคะ และเซ็นทรัลพระรามสองแห่งนี้ที่ทีน่าพาทุกท่านมาเห็นภาพกันเนี่ยรู้หรือไม่คะว่าเขามีอัตราการเช่าพื้นที่สูงถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ นี่ยังไม่รวมแบรนด์ใหม่ๆที่กำลังจะเปิดเพิ่มเติมในอนาคตด้วยโดยภาพรวมของอสังหาริมทรัพย์ที่อยู่ใน CPNREIT มีอยู่ สิบสอง Asset คิดเป็นพื้นที่เช่ากว่า สามแสนหกหมื่น ตารางเมตร เป็นศูนย์การค้า เจ็ด แห่ง อาคารสำนักงาน สี่ อาคาร และโรงแรมอีก หนึ่ง แห่ง มาดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง ศูนย์การค้า เจ็ด แห่งประกอบไปด้วย เซ็นทรัลปิ่นเกล้า เซ็นทรัลพระราม สอง เซ็นทรัลพระราม สาม Central Chiangmai แอร์พอร์ต เซ็นทรัลพัทยา Central Marina Pattaya เซ็นทรัลลำปาง อาคารสำนักงาน สี่ อาคารประกอบไปด้วย อาคารปิ่นเกล้าทาวเวอร์ A และ B อาคาร The Nine Towers Unilever House และโรงแรมหนึ่งแห่งคือโรงแรมฮิลตันพัทยา ด้วยความที่กลุ่มค้าปลีกรวมไปถึงกลุ่มท่องเที่ยวเนี่ยนะคะมีนโยบายเรื่องของการกระตุ้นการท่องเที่ยวเข้ามาอย่างต่อเนื่องค่ะนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆก็เป็นบวกโดยตรงต่อกลุ่มของค้าปลีกค่ะทำให้เราเนี่ยคาดหวังได้นะคะว่าเราจะเห็นกำลังซื้อกลับมาจากทั้งฝั่งของคนไทยแล้วก็ต่างชาติต่อเนื่อง ประกอบกับอสังหาริมทรัพย์ที่อยู่ใน CPNREIT เนี่ยนะคะก็อยู่ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดทั้งที่เป็นเมืองหลักแล้วก็เมืองท่องเที่ยวค่ะอย่างตัวของเซ็นทรัลพัทยาแล้วก็เซ็นทรัลมารีนาเนี่ยนะคะก็ถือว่าตั้งอยู่บนทำเลที่มีศักยภาพสูงค่ะแล้วก็มีความคึกคักตามความสนุกสนานของเมืองพัทยาตลอดทั้งปีส่วนของภาคเหนือนะคะก็ต้องบอกว่าภาคการท่องเที่ยวเขาเติบโตอย่างต่อเนื่องนะคะมีสนามบินที่เปิดทำการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วก็มี จี ดี พี ที่มีเงินสะพัดกว่า สองแสนห้าหมื่น ล้านบาทค่ะซึ่งส่วนนี้เนี่ยนะคะก็มี Central Chiangmai แอร์พอร์ตที่มาตอบรับกำลังซื้อที่กำลังเติบโตมากขึ้นเช่นกัน ผลประกอบการของ CPNREIT ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา มีรายได้ ห้าพันแปดร้อยสามสิบแปด ล้านบาท เติบโตจากปีก่อนถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ มีกำไรจากการลงทุนอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยสามสิบหก ล้านบาท และประกาศจ่ายผลตอบแทนให้ผู้ถือหน่วย ทรัสต์ รวม หนึ่งจุดหนึ่งสองหก บาทต่อหน่วย คิดเป็นอัตราผลตอบแทนสูงถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบัน CPNREIT มีมูลค่าตามราคาตลาดหลักทรัพย์อยู่กว่า สองหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท สินทรัพย์ทั้งหมดใน CPNREIT คิดเป็นมูลค่ากว่า แปดหมื่น ล้านบาท ถือเป็นกอง REIT ศูนย์การค้าที่มีมูลค่าทรัพย์สินรวมกันใหญ่สุดในเมืองไทย ล่าสุด CPNREIT กำลังระดมทุนครั้งใหม่ เพื่อนำเงินที่ได้ไปต่อสัญญาสิทธิการเช่าศูนย์การค้าระดับแฟลกชิพสองแห่งย่านฝั่งธน นั่นก็คือเซ็นทรัลปิ่นเกล้าที่เป็นศูนย์การค้าอันดับหนึ่งของคนฝั่งธน และเซ็นทรัลพระรามสองที่เรามาเดินเล่นกันวันนี้ ที่ CPNREIT ให้ความสำคัญกับทั้งเซ็นทรัลปิ่นเกล้าและเซ็นทรัลพระรามสองก็เป็นเพราะศักยภาพและจุดเด่นในการสร้างรายได้ของสองศูนย์การค้านี้โดยเซ็นทรัลปิ่นเกล้าศูนย์การค้าระดับตำนานของคนย่านฝั่งธน มีจุดเด่นอยู่ สาม ข้อหลักๆ หนึ่ง ศูนย์การค้าตั้งอยู่บนถนนบรมราชชนนี ซึ่งเป็นถนนที่เชื่อมต่อกับย่านสำคัญต่างๆของฝั่งธน และยังมีออฟฟิศจนถึงเกิดโครงการที่อยู่อาศัยใหม่ๆเกิดขึ้น สอง กำลังเตรียมรีโนเวทครั้งใหญ่ ภายใต้งบกว่า หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาท เพื่อเพิ่มศักยภาพในการแข่งขัน อีกทั้งจะมีการเพิ่มแบรนด์ชั้นนำทั้งในไทยและต่างประเทศเข้ามามากมาย พร้อมจับกลุ่มลูกค้าทุกเจน สาม มีร้านค้าและแบรนด์ชั้นนำครอบคลุมทุกการช้อปปิ้งและไลฟ์สไตล์ ทั้งแบรนด์ร้านอาหาร ร้านค้าปลีก โรงภาพยนตร์ และมีที่จอดรถกว่า สี่พัน คัน ส่วนที่นี่ เซ็นทรัลพระรามสอง ที่เพิ่งผ่านการรีโนเวทมาไม่นาน ก็ได้กระแสตอบรับจากร้านค้าเป็นอย่างดี จนทำให้แบรนด์ชั้นนำมากมายมาเปิดสาขา จุดเด่นหลักๆของเซ็นทรัลพระรามสองมีอยู่ สาม ข้อเช่นกัน หนึ่ง ตั้งอยู่บนถนนหลักที่มุ่งสู่ภาคใต้ ทำให้การโดยสารขาเข้าและออก หลายคนเลือกจะแวะช้อปปิ้ง รับประทานอาหารก่อนจะเดินทางไปต่อ สอง พระรามสองถือเป็นหนึ่งในทำเลที่ผู้บริโภคมีกำลังจ่ายสูง ทำให้ทำเลแห่งนี้ยังเต็มไปด้วยโครงการที่อยู่อาศัยมากมาย ทั้งในราคาโซนกลางไปจนถึงสูง สาม มีร้านค้าและแบรนด์ชั้นนำมากมายที่มาเช่าพื้นที่ เช่น Top Food Hall Office Mate ร้านอาหารแบรนด์ดังต่างมาเปิดสาขาที่นี่ รวมถึงการมีสวนสาธารณะขนาดใหญ่และสวนสนุกให้เด็กๆ เช่น คิซูน่าและ จอยลีเดย์ส จากศักยภาพในการหารายได้แล้วก็การรีโนเวทเพื่อปรับตัวให้เข้ากับพฤติกรรมของผู้คนที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะคะ คงจะไม่ผิดค่ะ ถ้าบอกว่าศูนย์การค้าเซ็นทรัลทั้ง สอง สาขานี้นะคะ เป็นตัวช่วยสำคัญเลยค่ะ ที่ทำให้การลงทุนใน CPNREIT นั้นน่าสนใจยิ่งขึ้น โดยการระดมทุน CPNREIT ในครั้งนี้จะเป็นการเสนอขายหน่วย Trust เพิ่มทุนจำนวนไม่เกิน หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านหน่วย เพื่อเข้าลงทุนในการต่ออายุโครงการเซ็นทรัลปิ่นเกล้าและโครงการเซ็นทรัลพระรามสอง สองโครงการศักยภาพ มูลค่ารวมทั้งสิ้นไม่เกิน สองหมื่นห้าพันสิบสี่ ล้านบาท โดยในการเสนอขายครั้งนี้จะเป็นการเสนอขายต่อผู้ถือหน่วยเดิมที่มีสิทธิ์ในการจองซื้อ และยังเปิดโอกาสให้ผู้ลงทุนทั่วไปที่สนใจเข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของกอง CPNREIT ที่จะสร้างผลตอบแทนที่คุ้มค่าให้แก่นักลงทุนที่เปรียบเสมือนเจ้าของศูนย์การค้าเซ็นทรัลอีกคน และถ้ามีรายละเอียดการจองซื้อเพิ่มเติม ลงทุนแมนจะมาอัปเดตให้ทุกท่านทราบค่ะ รู้หรือไม่ CPNREIT มีแผนลงทุนเพื่อให้สินทรัพย์ในกองมีมูลค่าเพิ่ม สอง เท่าภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ศูนย์การค้าที่อยู่ในระหว่างการพิจารณาแผนลงทุน เช่น Central Westgate อัตราการเช่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ Super Regional Mall แห่ง Southeast Asia Central พระราม เก้า อัตราการเช่า เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ศูนย์การค้าไลฟ์สไตล์เพื่อความบันเทิงแบบครบวงจร Central East View อัตราการเช่า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ศูนย์การค้า Semi Outdoor แห่งแรกที่ตอบสนองไลฟ์สไตล์ได้ครบครัน เซ็นทรัลชลบุรี อัตราการเช่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ศูนย์การค้าไลฟ์สไตล์ช้อปปิ้งคอมเพล็กซ์ที่ใหญ่ที่สุดในเมืองชลบุรี เซ็นทรัลอุบล อัตราการเช่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไลฟ์สไตล์ช้อปปิ้งเซ็นเตอร์ที่ทันสมัย และครบครันที่สุดในภาคอีสานตอนล่าง เซ็นทรัลสุราษฎร์ธานี อัตราการเช่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไลฟ์สไตล์ช้อปปิ้งเซ็นเตอร์ ณ ศูนย์กลางการค้าของภาคใต้ตอนบน